พี่น้องตอนนี้เรากำลังขี่โอลนซ่าค่ะนี่ขี่โอลนซ่าขึ้นภูเขาค่ะทุกคน ภูเขาสูงนะคะข้าง
Hallo, สวัสดีครับ
<laughs> ข้างล่างเป็นเมือง Todnau ค่ะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เราสิขึ้นไปเทิงยอดเขาค่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งโอลนซ่าข้างหน้าแล้วจ้านี่พี่น้องโอลนซ่าขึ้นภูเขา <laughs> สะดวกสบายค่ะทุกคน บรรยากาศก็สวยงามค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อมีฮอดอันที่ว่าเขาเจ้าเอิ้นอิหยังนี่ ที่ว่าอันยายก็บอกบ่ถูกนะจ๊ะพี่น้อง นี่ข้างล่างเมือง Todnau ค่ะ วิวสวยข้างหลังเป็นโบสถ์คาทอลิกโยซังโยฮันเนสค่ะทุกคน สวยงามมากๆจ้า
Wow, überall Hotel.
สำบายค่ะพี่น้องนี่ นั่งโอลนซ่าขึ้นมา ค่าตั๋วคนละ อืมเท่าไรล่ะสองคนยี่สิบสองคนละสิบเอ็ดยูโรค่ะพี่น้อง คนละสิบเอ็ดยูโรค่าขึ้นมานั่งโอลนซ่าขึ้นมาไกลเติบอยู่เด้จ้าทุกคนพูนเมืองก็อยู่ข้างล่าง Paul, gefällt dir gut oder?
Sehr schön.
<laughs>
Du, Bahn geht ganz runter.
Mhm. Ja.
Und manche fahren auch mit Mountainbike.
อัน
Bin auch schon mit Mountainbike runter.
อือฮึ อ่าฮะ
Aber zum Teil so steil.
อือฮึ
Fahren nur Profis. Muss man absteigen.
ข้างข้างล่างนั่นเป็นหม้องที่เขาปั่นจักรยานเสือภูเขาว่าซั่นจ้ะ พาวบอกว่าปั่นจักรยานเสือภูเขา คนที่บ่เก่งก็บ่ได้เด้พี่น้องอันนี้ ต้องระมัดระวังจ้ะป๊าดเราขึ้นมาสูงแล้ว ค่ะทุกคน
Hier kommt eine. Schau.
อือฮึอ๋ออือฮึเราขึ้นมาสูงค่ะพี่น้องเอ้ยจนว่าโบสถ์เหลืออยู่นิดหนึ่งจ้ะ
Ganz schnell.
อันนี้ก็เป็นทางคนเดินค่ะพี่น้องข้างล่างนี่ เป็นทางเดินเนาะจ้ะเนาะนี่ ถ้าผู้ใดบ่อยากขี่โอลนซ่าก็เดินขึ้นมาค่ะทุกคน
Ich gebe dir nachher zehn Euro für Karte.
อัน อือฮะ so
Oder äh, essen wir was. Ich lade dich ein.
อือฮึ Ja, okay, danke. นี่พี่น้องโอ้ยสะดวกสบายมากเลยจ้ะ
Schau mal hier.
เบิ่งเด้อพี่น้องพุ่นน่ะวิวข้างล่างโอ้ยจะแม่นสำบายคักซะ โทรศัพท์กับอันไม้เซลฟี่นี่สำบายสำบายพี่น้อง โอ้ยเฮ็ดวิดีโอได้แบบว่า
Hier geht Fahrrad runter.
สะดวกสบาย
Hier.
อือฮึโอ้พี่น้องตรงนี้พาอันรถ
Hier kommt eine.
นี่ เขาเจ้า นี่เด้อพี่น้องข้างล่างนี่เป็นเป็นหม้องรถที่เจ้านั่งแบบไหลตรุดลงมาจ้ะพี่น้องนั่นลงมาแล้วคันหนึ่งข้างล่างค่ะทุกคนนะนี่มาแล้ว ไหลลงมาแล้วคันหนึ่งค่ะพี่น้อง
Hier. Oh.
นี่จ้าพี่น้อง
Wow, schau, ganz schnell.
อือฮึ โอ้ย ขึ้นมาสูงคักอะเด้พี่น้องป๊าดพู้นน่ะคันเดินภูเขาขึ้นมาก็ล้าคักแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นอันนี้เป็นลิฟต์ที่แบบว่าบ่มีกระจกกั้นค่ะทุกคน เป็นม้านั่งลงมาซื่อๆค่ะ แล้วก็มีแนวให้เราจับบ่อยากเหลียวเบิ่งลงข้างล่างเลยพี่น้องหวาดเสียวอือข้างล่างหวาดเสียวมากค่ะทุกคนอื้อหือเบิ่งแหน่พี่น้องพู้นน่ะอือฮึ Da vorne kommt ein อือ
Ja, kommen ein paar.
อือพู้นสำหรับพาเด็กน้อยมาเที่ยวนี่ม่วนคักล่ะทุกคน นี่สนุกสนานค่ะ มีรถลงมาคันหนึ่งจ้ะทุกคน สวยงามมากๆ วิวข้างล่างเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นทางเดินคือกันค่ะทุกคนข้างล่าง <laughs> เขาเจ้าเล่นเครื่องไหลเนาะค่ะเนาะนี่ทุกคนเขาเจ้าเอิ้นอิหยังบุยายก็บ่รู้พู้นลงมาอีกคันหนึ่งโอ้ eine Frau dort oder ein Mann โอ้ยม่วนคักเด้อพี่น้องนี่สว่าสิฮอดอ้า eine Frau อือฮึ
Hm.
Wow allein das kann ich nicht kann ich nicht
Fahrt hier runter. Das ist doch brutal.
ป๊าดพี่น้อง พวกเราขึ้นมาไกลแล้วเด้อนี่จ้ะ
Schade, niemand fährt jetzt.
ป๊าดเมือง Todnau ข้างล่าง Schau mal total wir sind ganz hoch เรือนหลังบักน้อยๆ
Ja.
หนึ่งพี่น้อง
Ja, aber Gasthaus oben ist zu, schade.
อือฮึ
Ja, dann essen wir halt unten nachher was, wenn einer nicht hungrig.
เอาแค่ นี้ก่อนล่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว ขึ้นไปฮอดจั่งเฮาจั่งเฮ็ดวิดีโอมาฝากกันใหม่จ้าทุกคนหวัดดีจ้า